ครับ สวัสดีครับห่างหายไปนานนะครับสำหรับข่าวนะฮะ วันนี้นะวันนี้วันที่ 5 นะครับ วันนี้วันที่ 5 วันเสาร์นะครับ ซึ่งข่าว มีการ ได้เปิดเผยนะครับ หรือว่ามีข่าวลือมาบ้างแล้วไม่กี่วันนะครับ ผมก็อาจจะแจ้งข่าวช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า ขอความแน่นอนนะครับ แล้วก็มีการเข้าที่ประชุมหรือตกผลึกว่าจะเอายังไงแน่นะฮะก็จึงได้มาเป็นข่าววันนี้ที่พร้อมจะนำเสนอครับ ก็เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องติดตามเช็คแล้วก็พิจารณาดูก่อนนะฮะเพราะเรื่องของข่าวเนี้ยมันมีปัญหาอยู่ที่ว่า คนมันไม่มีตังค์แล้วมันจะเอาสตังค์ไหนไปเที่ยวใช่ไหมครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถึงจะให้มา 3,000 นะครับแต่เหมือนกับว่าข้อมูลเก่านั้นนะที่หลายวันก่อนก็เถียงกันอยู่ว่า ก็ไม่มีตังค์จะเข้าไปเติมอีก 3,000 แล้วจะได้รับสิทธิ์ได้อย่างไรนะครับคนมันไม่มีตังค์ไงถึงให้สิทธิ์มามันก็ไม่ได้มีสิทธิ์เพราะว่าตังค์มันไม่มี 3,000 เพื่อจะ เอาไปทำให้ได้รับสิทธิ์อย่างเงี้ยนะครับไปอ่านข่าวกันเลยดีกว่าครับกับ ข่าวนี้เลยกลางเดือนตุลาคมเปิดเว็บ คนละครึ่งแจกเงิน 3,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นการเยียวยาอีกชนิดหนึ่งนะ มันก็จะเยียวยาให้กับหลายๆส่วนหลายๆฝ่ายแล้วก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยนะครับ มันเป็นการเยียวยาแบบ อะไรล่ะ แบบชิมช้อปใช้อะนะครับ เรียกว่าแจกกันคนละ 3,000 นั่นแหละนะครับคล้ายๆอย่างนั้นแหละจะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ว่า มันก็จะมีเทคนิคเงื่อนไขนะฮะแต่ก็ไม่ได้เป็นการเยียวยาโดยตรงที่แบบให้เปล่านะฮะแต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่บ้างจึงกลายเป็นชิมช้อปใช้ออกมาใช่ไหมเนี่ยนะลองไปฟังกันดูหน่อย ว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงบ้างเตรียมให้พร้อมนะครับกลางเดือนตุลาคมได้ฮะจะลองลงทะเบียนดูแต่เดี๋ยวยังไงขอ เช็คความน่าสนใจก่อนเพราะ ผมก็ต้องเสียไป 3,000 เหรอบังคับใช้ตังค์ชัดๆเลยนะเนี่ย นะฮะ 3,000 ที่เก็บไว้เผลอๆอยู่ได้หลายเดือนนะแต่ได้มาอีก 3,000 เหรอ มันก็จะกลับอาจจะใช้ฟุ่มเฟือยก็ได้นะแย่จัง นะครับ 3,000 ใช้ใน 3 เดือนจะหายไหมเนี่ย จะถือว่าประหยัดไหมเนี่ยนะครับเสียดายตังจัง แต่ก็ได้อีก 3,000 ก็น่าคิดนะ เตรียมให้พร้อมกลางเดือนตุลาคมนี้ กระทรวงการคลัง เปิดเว็บคนละครึ่ง ลงทะเบียนแจกเงิน 3,000 กรณีที่รัฐบาลเตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภายใต้ชื่อโครงการคนละครึ่งวงเงิน 45,000 ล้านบาทเพื่อกระตุ้นการใช้จ่าย ภายในประเทศโดยจะเปิดให้ประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปลงทะเบียนผ่าน www. คนละครึ่งทาง .com โดยคาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ 90,000 ล้านบาทนะฮะโอเคดี ต้องชิมช้อปใช้นี่ใช้ได้ในจังหวัดตัวเองเลยใช่ไหม ถ้าอย่างนี้ก็น่า จะโอเคนะ น่าจะสนุกกันละนะใช้ตังกันสนุกกันละ โครงการคนละครึ่ง รัฐบาลจะแจกเงินให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละ 3,000 บาทจำนวน 15 ล้านคนว้าน้อยไปหรือเปล่าเนี่ย15 ล้านคนเหรอ15 ล้านคน เนาะ ใช่คนในประเทศก็ประมาณ 16.8 นะตีไปเป็น 17 ล้านคนก็แล้วกัน ภายใต้เงื่อนไขรัฐบาลออกค่าใช้จ่ายให้ 50% ผู้ได้รับสิทธิ์ ออกเอง 50% นะเช่นจะใช้เงินที่รัฐบาลจ่ายให้ 3,000 บาท ประชาชนผู้ที่เข้าร่วมโครงการต้องเติมเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ของธนาคารกรุงไทย 3,000 บาทเบื้องต้นจำกัดใช้จ่ายได้ไม่เกินวันละ 1-250 บาทได้ โอเคจะจ่ายอยู่ที่200กว่าบาทนะ ก็ยังดีนะถ้าวันละ100อาจจะไม่พอใช้ โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยาของรัฐสามารถลงทะเบียนขอสิทธิ์คนละครึ่ง ได้อีกด้วยนะครับ นี่ไงเห็นไหมชัดไหมโดยที่ผู้ได้รับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยาของรัฐสามารถลงทะเบียนขอสิทธิ์ คนละครึ่งได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสค.นะครับเปิดเผยว่ามาตรการกระตุ้น การบริโภคแจกเงิน 3,000 บาทให้กับประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 15 ล้านคนพร้อมเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ www.คนละครึ่ง.com กลางเดือนตุลา นี้ โดยชื่อเว็บไซต์ คนละครึ่งเพื่อต้องการให้สื่อสารได้ตรงประเด็นมาตรการเยียวยาคนละครึ่งนี้รัฐไม่ได้แจกเงินอย่างเดียวนะครับแต่ผู้มีสิทธิ์ต้องร่วมจ่ายในการซื้อสินค้าอุปโภค ด้วยครึ่งหนึ่งด้วยนะครับทั้งนี้สสค.กำลังเร่งสรุปรายละเอียดของโครงการทั้งหมดเพื่อเสนอให้ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ หรือสบส.นะครับ ในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับครม.ก็คือคณะรัฐมนตรีนะครับจะได้ดำเนินการเตรียมพร้อม ระบบ การลงทะเบียนเงินที่ จะมาใช้ในโครงการให้ทันกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเยียวยาอีกชนิดหนึ่งและเป็นข่าวที่น่าสนใจ นายลวรณกล่าวว่าสำหรับเงื่อนไขของโครงการประชาชนที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับลงทะเบียนได้หมดเพราะเป็นมาตรการต้องการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายจริงๆรวมถึงร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ขนาดนี้ก็นำร้านค้าจากโครงการชิมช้อปใช้ประมาณ 5-6 หมื่นล้านนะครับ และจะมีการลงพื้นที่เพื่อให้ร้านค้า หาบเร่แผงลอยเข้าโครงการให้มากที่สุดโอเคครับก็คือฐานข้อมูลเก่าที่มีการใช้การสแกนบาร์โค้ดของชิมช้อปใช้ตามร้านย่อยๆต่างๆตามบูธตามอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะมีเดิมอยู่แล้วใช่ไหม ก็มาเพิ่มเติมให้อีกก็คือ ผู้ที่ค้าขาย อื่นๆเพิ่มนะครับหรือร้านอื่นๆเพิ่มอีกแล้วก็หาบเร่แผงลอยนั่นเองนะครับเพื่อเงินจะได้ ถึงทุกส่วนทุก ครอบคลุมไปทั่วนะฮะเพื่อให้เกิด การกระตุ้นของ ภาวะเศรษฐกิจหรือการใช้เงินนะฮะก็เป็นข่าวดีข่าวที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเพราะ ทุกคนมีสิทธิ์ได้เลยอย่างนี้นะครับทุกคนมีสิทธิ์ได้และมีสิทธิ์ใช้จ่ายเลย แต่ว่าเรื่องของการจะเติม 3,000 บาทครั้งแรกหรือไม่หรือว่ายังไงตรงนี้ผมยังติดใจอยู่ยังไม่เข้าใจนะว่า เติมทีละ 1,000 ก่อนได้ไหมครบ3เดือนก็ 3,000 ไงนะครับ โอเคครับ อ๋อวิธีใช้ถ้าจำไม่ผิดจะใช้วิธีที่ว่า อย่างสมมุติสินค้าสัก ซื้ออะไรดี ซื้อข้าวปลาอาหารนะครับ สักจานนี้80 บาทแล้วก็จ่ายไป40อย่างเงี้ยนะจ่ายไป40นะฮะรัฐบาลหรือไอเงินในกระเป๋าตังอ่ะนะฮะในแอปก็จะหักไปอีก40นะเป็นคนละครึ่งอย่างเงี้ยผมว่าโอเคนะครับแต่กลัวว่าอาหาร80 บาทมันจะเท่ากับราคา40 บาทอย่างเงี้ยผมกลัวตรงเนี้ย นะผมกลัวของเรื่องของอาหารหรือสินค้าที่มีการโกงราคาเกิดขึ้นนะกลายเป็นว่าอาหารปริมาณ40 บาทเนี่ยเรากลายเป็นว่าต้องไปซื้อที่ราคา80 บาทแล้วก็จ่าย40 บาทเท่าเดิมรัฐบาลเอา ช่วยจ่ายให้อีก40 บาทแต่ของที่เรากิน มันถูกโกงราคาปริมาณเท่าเดิมเท่ากับ40อย่างนี้โอเคเดี๋ยวยาวกันแน่นะฮะติดตามข่าวกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับกับ ฐานเศรษฐกิจนะฮะ ฐานเศรษฐกิจเขียนเจมคอม รายงานครับ วิเคราะห์และอ่านนะขอบคุณครับ